สวัสดีครับทุกคน Ozone Skyblock Reborn วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นในส่วนของ mod ตัว Extreme Reactor กันดีกว่านะ ก็คือเจ้า mod เตาปฏิกรณ์พวกนี้นี่แหละ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยถ้าใครยังจำกันได้นะ เราได้มีเตาปฏิกรณ์อันแบบว่าเครื่องใหญ่โตมโหฬารใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เอามันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะใช้เตาปฏิกรณ์ของอีก mod หนึ่งนั่นเองนะซึ่งนะครับผมเจ้า mod นี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือจะเป็นของเสียพวกนี้นี่แหละก็จะเป็น plutonium magentite graphite bar นี้ไม่เอา inaitite instanite อะไรพวกนี้นะ redigrite อะไรพวกนี้ไม่ใช่ redigrite มันคืออะไร ludirite อันนี้แล้วก็จะเป็น redirite ridiculite อันนี้ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะชื่อมันแปลกมากและเจ้าพวกนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำในส่วนของพวก ดวงดาวทั้งหลายนะอันนี้เห็นไหมมันก็จะใช้เป็นพวกของเสียที่ได้จากเตาปฏิกรณ์อันนี้นี่แหละ แต่ทีนี้เนี่ยไฟฟ้านะทุกคนเราไฟฟ้าเนี่ยเราจะไปใช้จากอีก mod หนึ่งนั่นก็คือ reactor ของตัวพาวาใช่ไหมแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยมันก็แค่3x3 เองนะทุกคนนะก็จะเป็นพื้นที่ประมาณ3x3 นะซึ่งเป็นอะไรที่เล็กมากแล้วก็มันผลิตพลังงานให้เราเนี่ยตั้งเท่าไหร่ตั้ง 500,000 กันเลยทีเดียวนะเยอะกว่าเจ้าเตาเครื่องใหญ่ของเรานั้นอีก มาทุกคนเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากเจ้าตัว เราจะเริ่มสร้างเจ้าเครื่องนี้กันก่อนฮะ จะเป็น waste injection อันนี้อันนี้อันนี้ปึ๊บเอามาให้หมดเลยเพราะว่าเราก็ต้องใช้มันหมดนี่เลยแหละมาผมจะเริ่มสร้างให้ดูก่อนก็แล้วกันนะเผื่อใครลืมแล้วว่ามันสร้างยังไงใช่ไหม ปึ๊บเราวางเป็น3x3 แบบนี้แล้วก็ตรงกลางเนี่ยวางเป็นตัว controller แบบนี้แล้วก็ทำสูงขึ้นมาประมาณ7บล็อกนะทุกคนตอนนี้ก็2แล้วใช่ไหม3 4 4 4 5 6 7แบบนี้ มันจะหน้าตาอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเราวางเป็นตัว reprocessor casing กับตรงนี้เป็นกระจกใช่ไหมข้างบนตรงนี้เนี่ยให้เราวางเป็น waste injection นะก็คือ reprocessor waste injection ตรงนี้วางบริเวณข้างบนตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยให้เราวางเป็นตัว controller ทุกคนปุ๊บ ฝั่งนี้จะเป็นไอเทมออกก็แล้วกันผมจะวางเป็นตัวreprocessor output port แบบนี้ ปุ๊บข้างหลังเนี่ยเราจะวางเป็นตัวไฟฟ้านะปุ๊บเพราะว่าเครื่องนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยส่วนตรงนี้ผมจะวางเป็นfluid injection ก็แล้วกัน ปุ๊บโอเคใช้งานได้ไหม อันนี้ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วก็ขอไฟฟ้าด้วยไฟฟ้าผมมีไฟฟ้าสำรองอยู่โดยเก็บไว้ในตัว Energy Cube นะทุกคนอันนี้นะเป็น Ultimate Energy Cube นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเก็บพลังงานได้ตอนแรกอยู่ประมาณ 156 ล้านนะทุกคนแต่ผมไปตั้งค่ามันนิดหน่อยตอนนี้ก็เก็บได้แบบว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะโอเคทีนี้ไฟฟ้ามันก็เข้ามาแล้วใช่ไหมในส่วนเครื่องนี้เนี่ยเราจะทำที่ผลิตในส่วนของบลูโทเนียมกันก่อนซึ่งเจ้าบลูโทเนียมอย่างที่เรารู้กันนะว่ามันจะใช้เป็นไซยาไนด์ใช่ไหมโชคดีที่ไซยาไนด์เนี่ยมันมียังมี EMC นะทุกคน เราเอาตัว EMC link เข้ามากดคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ผมได้ไปทำเจ้าท่อ pipe พวกนี้มาด้วยทุกคนจะมี Universal Pipe Fluid Pipe Energy Pipe แล้วก็จะเป็น Item Pipe นะ ในณที่นี้เนี่ยเราใช้เป็นตัวท่อ Item Pipe ธรรมดาก็ได้ ปุ๊บไอท่อนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถ filter item ได้แล้วก็อัปเกรดได้นิดหน่อยนะทุกคนแต่ความเร็วเนี่ยมันก็ เท่ากับตัวท่อเคเบิลอันนี้นี่แหละเนี่ย item cable อันนี้นะความเร็วที่อัปเกรดสูงสุดได้นะตอนนี้ที่เราทำได้นะทุกคนในอนาคตเนี่ยเราจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่ตอนนี้มีแค่นี้นะทุกคนอ่ะเราเปิดเดินเครื่องไปส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็น sink นะทุกคนมันต้องใช้น้ำด้วยปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัว water pipe ก็แล้วกันfluid pipe อันนี้ไม่ใช่ water pipe fluid pipe ต่อเข้ามาแบบนี้เราก็จะได้มาเป็น สารของเสียก็คือ plutonium อันนี้นะจะว่าของเสียมันก็ไม่น่าจะใช่หรอกมั้งทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้าตัวของเสียเนี่ยเราจะได้มาตอนที่เราเปิดเครื่องเตาปฏิกรณ์ใช่ไหมทุกคนมันจะได้ไฟฟ้ามาด้วยได้ของเสียมาด้วยใช่ไหม โอเคทีนี้เนี่ยตัวบลูโทเนียมเราก็ได้มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราสร้างเครื่องนี้มาอีก3เครื่องทุกคนผมจะสร้างเป็นเอาไว้ทั้ง4มุมเลยก็แล้วกันนะต่อมานะครับผมมีอีกหนึ่งเครื่องจักรที่เรายังไม่ได้ทำนะมันจะเป็นเจ้าเครื่องนี้ทุกคนเป็นเครื่องFluidizer อันนี้นะซึ่งมันจะใช้เป็น Fluidizer Casing ก่อนก็คือจะเป็น iron กับ yellorium ใช่ไหม yellorium เนี่ยเราจะเอายูเรเนียมไปเผาแล้วทุกคนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มันมี EMC ด้วยเป็นอะไรที่ สะดวกสบายมากเลยแล้วก็จะใช้เป็นเหล็กแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราทำมาก่อนก็แล้วกันนะซึ่งมันจะใช้เจ้านี้ทุกคนเป็น Fertilizer Casing ใช่ไหม Fertilizer Glass Glass อันนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะ Fertilizer Controller อันนี้นะทุกคน Fertilizer Solid Injection นะเอาไอเทมเข้าแล้วก็จะเป็น Fluid Injection อันนี้ก็คือเอาของเหลวเข้าแล้วก็ท่อส่งออกท่อเป็นFluid Output อันนี้เนี่ยมันจะใช้ส่งเอาไอเทมออกก็ได้เอาของเหลวออกก็ได้แล้วก็จะเป็นตัว Power Pot อันนี้นะเพราะว่าเครื่องจักรอันนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าด้วยแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะสร้างมันบริเวณใกล้ๆกับไอ้เจ้าเครื่องอันนี้เลยก็แล้วกันนะวางให้มัน อยู่ตรงกลางตรงกลางหน่อยทุกคนอันนี้โอ้ยตอกอันนี้ว่างสี่อันนี้ก็ว่างสี่โอเคเราวางเป็น3x3แบบนี้นะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตัว controller เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บตรงนี้วางเป็น controller ตรงนี้วางเป็นตัวเอาsolid injection ตรงนี้ fluid injection ตรงนี้แล้วก็อ๋อ ตรงนี้นะทุกคนเครื่องนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว solid อันเนี้ยสองอันทุกคนปุ๊บแบบนี้ เราจะเอาไอเทมอ่ะสองอันใส่เข้าไปในนี้นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราวางเป็น ตัวเอาพลังงานก็พอแบบนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็วาง ปิดแบบนี้ได้เลยปุ๊บแบบนี้ได้ไหมFluid must be content fluidizer output อ๋อใช่ใช่ เราลืมตัว output อันนี้ผมวางไว้บนนี้ก็แล้วกัน ปุ๊บอือฮึโอเค ใช้งานได้แล้ว ทีนี้เนี่ยของไอเทมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างใช่ไหมหนึ่งเลยก็คือเอาตัว EMC link มาหนึ่งเลยคือจะมี yellorium ทุกคน อ่ะมันจะมี yellorium อันนึง แล้วก็ตรงนี้ผมใช้เป็น ตัวเคเบิลอันนี้ดีกว่านะปุ๊บอันนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Quantum Imploder อันนี้ แล้วก็ทำการจำลองตัว output อันนี้มา output port แบบนี้ แล้วก็คลุปแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ดูดไอเทมเข้ามาปุ๊บ นี่มันจะมี plutonium กับ yellorium นะ ส่วนเครื่องมันยังไม่ทำงาน เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้านะทุกคนอย่างที่บอกไปว่า เจ้าเครื่องนี้มันก็ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย พอเราเดินเครื่องแล้วเนี่ยมันจะผลิตเป็นของเหลวก็คือ verdurium อันนี้มาให้เรานะ และเดี๋ยวเราเอา verdurium อันนี้เนี่ยไปใส่ในเตาปฏิกรณ์อีกทีหนึ่งทุกคน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในส่วนของตรงนั้นเนอะส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะทุกคนเราจะใช้แค่ solid injection อันนี้อันเดียวใช่ไหมแล้วก็ทีนี้เนี่ยตรงนี้สามารถใส่อะไรเราจะใส่มาเป็น EMC link เหมือนเดิม เราจะใส่มาเป็นไซยาไนท์ทุกคนCY ไซยาไนท์แบบนี้ เอาไซยาไนท์เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นของเหลวก่อนทุกคนไซยาไนท์นี่ใช้อยู่ 2 อย่างนะก็คือทำพลูโตเนียมแล้วก็ทำเป็นของเหลวแบบนี้ก่อนครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วเราจะได้ของเหลวมาเป็นไซยาไนท์ที่มันเป็นแบบว่าเป็น fluid แบบนี้นะอะไรประมาณนี้ มาต่อกันที่เครื่อง Reprocessor เครื่องที่ 2 นะครับ เครื่องนี้เนี่ยเราจะเอาพลูโทเนียมทุกคนมา ใช้งานแล้วก็จะผลิตมาเป็นเจ้าตัวนี้คือ luddite อันนี้นั่นเองนะเห็นไหมมันใช้เป็นไซยาไนท์กับพลูโทเนียมนะ เออปึ๊บปึ๊บมา ตัวFluid Injection ตรงนี้เนี่ยผมขอใช้เป็น Universal Pipe นะทุกคนท่อไปอันนี้เนี่ยมันสามารถส่งไอเทมของเหลวไฟฟ้าแล้วก็แก๊สได้หมดเลยนะเห็นไหมไอเทมก็ได้ของเหลวก็ได้พลังงานก็ได้แก๊สก็ได้นะครับผมก็ครบเครื่องนะครบเครื่องปุ๊บไซยาไนท์มาแล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็วางเป็นอันนี้เหมือนเดิม เป็นโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอัน ปุ๊บoutput port แบบนี้ ปึ๊บเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรากด shift คลิกขวาแล้วก็กดคลิกขวาที่ quantum manipulator ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ ปรับตัวปัจจัยแบบนี้แล้วก็พลูโทเนียมเนี่ยมันควรจะเข้ามาในนี้นะโอเคขออภัยทุกคนผมวางผิดเราต้องวางพลูโทเนียมไว้ข้างบนไว้ไม่ใช่วางไว้ข้างๆไอ้ตรงนี้มันเป็นไอ้ตัว item ออกใช่ไหม ปึ๊บนี่ได้เราได้ตัว ludiite อันนี้มาแล้วแล้วก็ ผมจะ เอาเก็บไว้ใน drawer ก่อนแล้วกันนะ Drawer ในส่วนถัดมาเนอะเราจะเอา ludiite อันนี้มาทำมาให้มันกลายเป็นตัว ridiculite อันนี้แต่ของเหลวเนี่ยมันจะใช้เป็น magnetite แล้วทุกคน magnetite เนี่ยถ้าใครยังจำได้นะก็คือเจ้า magnetite ingot อันนี้เนี่ยเราจะได้มาจากตัวเตาปฏิกรณ์ที่มันเป็น ใช้เชื้อเพลิงเป็นพลูโทเนียมใช่ไหมแล้วก็จะได้มาเป็นตัว magnetite ingot นะเพราะงั้นเนี่ย เรามาสร้างเตาปฏิกรณ์กันเลยแต่ก็ไม่ต้องสร้างใหญ่มากหรอกทุกคนเราสร้างขนาดเล็กๆแบบ 3x3 ก็พอนะปึ๊บแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผลิตมาเป็นของเหลวแทนนะทุกคน เราวางตัว rod เอ้ยไม่ใช่เราวางเป็นตัว rod แบบนี้ตัว control rod ข้างบน แล้วก็ตรงนี้วางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ปึ๊บแบบนี้ดูตามได้เลยนะครับปึ๊บตรงนี้อันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว solid access point แบบนี้แล้วก็ ของเหลวที่เราจะให้มันออกมาเนี่ยเราจะใช้มาเป็นตัวนี้ทุกคนเป็น reactor fuel injection port แบบนี้นะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตัวพลังงานที่เราจะเอาพลังงานออกพลังงานตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปทิ้งก็ได้นะ แต่แบบทิ้งมันก็เสียดายใช่ไหมทุกคน ก็เก็บไว้ดีกว่านะ ปึ๊บตรงนี้เราก็ใช้เป็นตัว ปึ๊บเอาพลูโทเนียมมาเหมือนเดิมแล้วก็ universal pipe นิดนึง ดูด พลูโทเนียมเข้ามาพลูโทเนียมตอนนี้เนี่ยมันยังเขาเรียกว่าไงผลิตไม่ทันนะทุกคน โอเคพอใช้เป็นท่อนี้ตัวมาพลูโทเนียมมันก็เข้ามาเลยเว้ยเฮ้ยนี่เห็นไหมพอเราได้พลูโทเนียมนะทุกคนเดี๋ยวเราสั่งเดินเครื่องมาก่อนแป๊บหนึ่ง ของเหลวตรงนี้เนี่ยเราปรับมาเป็น outlet แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะได้มาเป็นตัว magnetite เห็นไหม magnetite มาแล้วทุกคนมันกระดึบกระดึบมาทีละนิดทีละหน่อยแล้วเห็นไหมเนี่ยของเหลวเป็น magnetite นะแทนที่เราจะได้ item เนี่ยเราได้ของเหลวมาเลยเพราะว่าเราต้องใช้มันมาเป็น ของเหลวนะทุกคนไม่ใช่มาใช้มาเป็น item เห็นไหม magnetite แบบนี้ก็คือใส่ในเครื่อง reprocessor เหมือนเดิมนะครับผมนี่ผมจะใช้เจ้าเครื่องนี้เหมือนเดิมแล้วก็ เดี๋ยวขอไป จำลองเจ้าตัว drawer นี้ก่อนปึ๊บแบบนี้แล้วก็มาที่บริเวณข้างบนตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็วางเป็นแบบนี้ใช่ไหมจากนั้นเราก็ใช้เป็นท่อธรรมดาก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องส่ง item แบบเร็วขนาดนั้นหรอกทุกคนเพราะว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยมันทำงานช้าเนาะอย่างที่รู้กัน ปึ๊บฮะ ปึ๊บ ludarite น่าจะลงมาแล้วโอเคแล้วก็เดี๋ยวติดไฟฟ้า ก่อนใช่ไหมก่อนจะติดไฟฟ้านะทุกคน ปึ๊บมาแบบนี้ก่อนเอา Fluid Injection โอเคใช่ไหมถูกต้องใช้เป็น Quantum Manipulator อันนี้ ปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้ Universal แล้วก็ ปึ๊บแบบนี้ ไหนว่าอ๋อนี่ Range โอเค Magentite โอเค Magentite เข้ามาแล้วเข้ามาแบบทีละนิดทีละน้อยนะโอเคเราได้ตัว Ridiculite มาแล้วทีนี้เนี่ยทุกคนไอ้เครื่องนี้ผมทำให้มันสูงปรื้ดแบบนี้ขึ้นมานิดนึงนะผมเข้าใจผิดไว้ทุกคนเราต้องสร้างไอ้เจ้าเครื่องนี้มาอีกเครื่องหนึ่งก็คือมันจะใช้ทั้งหมด5เครื่องใช่ไหมทีนี้เนี่ยเครื่องที่4นะทุกคนเราจะเอามาดูตรงนี้กันก่อนตรงนี้เนี่ยเราจะเอา Verdurium นะทุกคนมาใส่เป็นเชื้อเพลิงแทนใช่ไหมเนี่ยทุกคนแล้วมันจะผลิตมาเป็น Rosinite อันนี้ให้เรานะซึ่งจะเป็นเหมือนแร่สี เป็น มันจะเป็นเหมือนสารสีแดงแบบนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเจ้าสารสีแดงอันนี้เนี่ยเราจะเอามาใส่ในเครื่อง reprocessor ทั้ง2อันเลยทุกคน เจ้าเครื่องนี้อันนึงอันนี้เป็น output port ไม่ใช่เป็นนี่ fluid injector อันนี้ ปึ๊บแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาตัว ท่อมาปึ๊บแบบนี้นี่มาแล้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็มาทำแบบนี้เหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแบบนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่มาเป็นตัว luddite อันนี้แทน ผมจะเอาเป็นบนนี้ก็แล้วกัน พอต่อไฟฟ้าอะไรมาแล้วไอแร่ตรงนี้เนี่ย luddite ตรงนี้มันต้อง ใช้2ก้อนนะแต่ตอนนี้เรามีก้อนเดียวเพราะว่าตัว magentite มันผลิตค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะเพราะว่าเตาเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากทุกคน ปุ๊บนี่เราต้องมาดูที่เครื่องตรงนี้ว่ามันผลิตทีละเท่าไหร่นะโอเคกำลังจะมาโอเคต่อไปนะครับผมก็คือเจ้าแร่อันนี้เป็น insanite ใช่ไหม เจ้าแร่ luddite อันนั้นเนี่ยเราจะได้มาเป็นเจ้านี้ทุกคนเป็น inaitite อันนี้นะเห็นไหมใช้2อันนะแล้วก็ได้ inaitite มาอันนึงใช้ของเหลวเป็น rosinite ส่วนเจ้าตัว insanite อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว benniotite อันนี้นะซึ่งเจ้านี่เนี่ยเราทำโดยใช้เจ้าเครื่องอันนี้ได้แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใน part หน้าดีกว่านะเพราะว่า part นี้มันยาวและหรือจะได้จากการร่อนก็ได้นะทุกคนแต่รู้สึกว่าผมจะมีอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวทำมาเป็น ตัวอย่างสักเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน ถ้าไม่มีโอเคมีอยู่อันเดียวเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวผม ร่อนไอ้เจ้านี่แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้เป็นตะแกรง Nether เท่านั้นด้วยนะหรือจะไปขุดจากตัว Nether ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครไม่ขี้เกียจนะแต่ผมขี้เกียจนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทำให้มันเป็นอัตโนมัติจะดีกว่านะ โอเคได้ตัว benniotite มาแล้วลองใส่ไปดูนะทุกคนว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่าปึ๊บแบบนี้แล้วก็กด on แบบนี้มาแล้วเป็น Insanite อันนี้ส่วนอันนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละผมว่าได้มาแล้ว Inaitite อันนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่กันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย